สำหรับใครนะครับที่เล่นเกม Delta Force นะครับในฝั่ง Operation เนี่ยก็ต้องมีปืน main หลักของแต่ละคนนะครับผมสำหรับผมนะฮะก็จะเป็นปืน SCAR-H นะครับเพราะว่าปืนเนี่ยกระสุนเนี่ยบอกเลยว่าแรงโคตรๆนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ loadout ผมเนี่ยก็สามารถเข้าลิงก์ดิสใต้คลิปได้เลยนะครับเป็นกลุ่มสำหรับหาเพื่อนเล่นนะครับ Delta Force นะครับผม เฮ้ยมีนะเนี่ยมีข้างบน
อืม
มี เหมือนว่าจะมี
ใช่ผมเห็นเมื่อกี้เห็นวิ่งเข้าตัวหนึ่ง
ลงมาละ ลงมาแล้วหนึ่งฝั่งนู้น
Heading to that area.
โอเค
น็อกหนึ่ง
เดี๋ยว
Trap on set. Drone is ready.
กด
น็อกหนึ่งละ
Wait, work.
อยู่บนบน อยู่บนบน
อยู่บนอยู่บน เฮ้ยมันแตะเพื่อนว่ะเย้
หนึ่งแปดกัน
แตะเพื่อนว่ะระวังนะ พี่ดันนะพี่แทงให้นะ มา หมด
โดนเล่นละ โอเค ผมขอหมวกได้ไหมผู้กอง
เอาไปเลย พลทหาร
โอเค
อันนี้ไปได้นะพลทหาร
Someone need this?
หาอันนี้ย้อนกลับจุดนี้นะ
ต้อมเกาะก่อน
ไม่มี หมวกเกิดระเบิด
รู้แล้วไหน
ไม่เจอ
เฮ้
ไหนพี่
เนี่ยอยู่มุมเห็นมุม
Enemy located.
อยู่
มุมไหนวะ
ได้ยินเสียงอยู่ แป๊บนึงนะอย่าฟ้าวเด้อ
อืมอยู่ข้างล่าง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 
อย่าฟ้าวเด้อแป๊บนึงนะยัดกระสุนทองก่อน
ผมมีสโมองนะเอาเปล่า ผมมีสโมองนะเอาเปล่า
ไม่เดี๋ยวพี่นำเอง พี่เกาะแดงเอ้ยเกาะทอง
โอเค
พี่เล่นนะซ้ายมือ
เรียบร้อย มีตัวนึง
เหลือหนึ่งตัว
ตามมัน
เหลือหนึ่งตัวเหลือหนึ่งตัว
หรือเปล่า
เดี๋ยวเสียงใครวิ่งอ่ะ
ที่ล่างไม่เห็นมี
เสียงใครวิ่งอ่ะ
ก็ไม่เลย
โอ้ย
เออมินิบิ๊กโดนแย่งอ่ะ
เตรียมไม่ได้บิ๊กจับแล้ว เตรียมเลยเตรียมเลย
จะวิ่งขึ้นบนเนี่ยบนเนี่ย
เสียงเท้าใครอะ
เนี่ยจะไปตรงเนี้ย ไม่รู้ แม่งจะเข้าในแล้วเข้าในแล้ว
จังหวะนี้นะครับ
บอดทีแล้วบอดทีแล้ว
มาดูครับเมนเดลลูกนี้เนี่ยจะได้หรือเปล่านะฮะ จะได้หรือเปล่าฮะมาดูกันนะ มีสโมกปะ เนี่ย
โอ้โหเฮียดักกูเลยดักกูเลย
เล่นยากว่ะ ก่อแตกแล้วอะ
โอ้ยเหี้ยโอ้โหไม่เห็น
เล่นเป็นว่ะตีนะ
ถ้าไม่ไปทางโน้นนะ
โฟกัสซ้ายอยู่
เล่นเป็นไง เล่นเป็นไง
เป็นไง
มีระเบิดปะ
มีแต่ปั๊มยาอยู่โอ้บอท
ทำได้ไหมเนี่ย แต่เกาะพี่หายอะทำไงอะ คือเกาะหายแล้วไงเฮ้ยเอาเย็นใจเย็น
ขวยเอ้ยไม่โดน
มาคานออกคานออกเดี๋ยวดึง เล่นเชิงกัน
Drone activated.
อืม
Just need more exercise. Good, they got shot.
ฟังเสียงแป๊บ
อืมมาแล้ว
ดึงเพื่อนว่ะ
Thanks a lot.
ระวังตัวอ้อมมาดิระวังตัวอ้อมมาตัวที่ยิงเพื่อนอะ
เพื่อนโดน
ตรงนี้มีสองตัวอยู่
ระเบิดติดระเบิดติด
โอ้ยปล่อยด้วยไปไม่ได้ละ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เกาะไม่มี ไปเถอะไป ไม่ไหว ไม่เกาะหาย คือไม่มีเกาะเลยอ่ะ
เกาะระเบิด
เล่นเป็น
เกาะระเบิด
เล่นกับตีแรกหมดแล้วอ่ะ มีอีกตัวหนึ่งอ่ะ
มีตัวนึงผมเก็บมาแล้ว
โอ้ แม่งดัก เนี่ยไม่มีเกาะอ่ะจบละ ยายเป็น สวย
เนี่ย
นี่ตุยเลยใช่ปะ
ได้เลย
ไม่มีเกาะก็
ไป
เล่นข้างในก็ไม่ได้อยู่แล้วครับผมเพราะว่าเกาะมันหมดอ่ะ
Changing that.
ที่ซ่อมเกาะหมดคนดู ถ้าเกิดมีเกาะเล่นได้อยู่ กด reload ค้าง
Hold on, I'll get you up.
เพื่อเปลี่ยนกระสุนกดโอเค ภารกิจสำเร็จ
โอเค437ไปเล่นวอร์แฟร์โอ้โหโคตรมัน
อะไรนะเคปืนใหม่นะ
อืม
อ๋อ
ยิงช้ากว่า M4 หน่อยแต่ แรง เน้นคุมกับขึ้นสโคป
เก็บไปเสีย มันอยู่บน
อืม
บนเนาะ
กระโดดกระโดด อย่างงี้ ข้างบน
โอเค
กระโดดมันกระโดดพุ่งพุ่ง ตัวเดียว
ตัวเดียว
เออตัวเดียว ใครจะส่องหัวผมไหม
มันนั่งอยู่
อย่ายืนซ้อนกับผมแต่โดนแล้วมันจะโดนเลือดเดียว
เสียงเรื่องอะไรวางไหนดี ที่เดิม
ที่เดิมไง
ที่เดิมที่เรา
วิ่งออกเลยปิดประตู
เฮ้ยมามีตัวหนึ่ง มีตัวหนึ่งว่ะ
มันอยู่บนอยู่บน เสียงบน
จำนวนคนเลยนับจำนวนคนเลยลูกอ่ะ3ลูกก็3คน
มันอยู่ด้านในตรงผมตัวหนึ่งเอ้ยไม่ใช่สามสามมันมาสามแล้วสามเลย
ล็อกประตูให้อยู่ พี่ดูทางเข้าโกดังอ่ะ
ผมก็ล็อก
ดูตรงนี้อยู่
ไอ้ผมประตูเนี่ยประตูซ้ายอ่ะ
ผมล็อกประตูเอง
ไม่ใช่เออ
โอเค
แล้วไม่ตีนั้นไม่กล้าเล่น
นั้นก็การันตี
ไม่กล้าเข้ามาเล่น
มันไม่กลางโดนดักทุกทิศทางเออ
อ๋อที่เองบอกใช่ป่ะว่าให้ทำอะไรภารกิจอะไรเองดูในแมป
ได้ของด้วย เฟสอันเดียวเลยถ้าทำอันนั้นเสร็จคือเสร็จเลย ทำเฟสใหม่เลย
เก็บขาย
อุ้ยของม่วงได้อยู่
เก็บขายซื้อมีดเด้อ
โอ้โหยังไม่ได้กดเลย โอ้ยได้สร้อยว่ะ
สวยเลย
เออ
ได้สร้อยสวย
หมดแล้วหมดแล้ว
โอเค
เอ้ยเหลือ10 นาทีไปทันไหมเนี่ย
ฐาน
ตัดผม
ก็คือนัดต้องตรงเวลาใช่ปะ
แล้วเรานัดเขาไว้เราก็ต้องไปตรงเวลาสิเออไม่มีเผื่อมีลูกค้าต่อไง
ไม่งั้นเดี๋ยว อ๋อ เฮ้ยมีคนข้างบน ล่วงหนึ่ง อีกมีที่หนึ่งอ่ะ สวยหมดปะ
ตัวนึง เกือบตายเหี้ยมันเกาะกูระเบิดเลยเหี้ย
เฮ้ยมี
ระวังระวัง
ข้างบนข้างบนเนิน
มีระวัง
ปืนหมดปะ
มันกากไม่ให้หายใจ
ข้างบนเนินน็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อย
ล็อกอยู่
มาเลยมาเลย
หายไปไหนวะ อ๋ออยู่ใน ล้อมตัวกัน
ถอยมาพี่ถอยมาก่อนพี่ถอยมา
มันอยู่ใน แค่นานอย่างวะ ที่นี้
มาเก็บของก่อนเลยเก็บของแล้วก็ไปซะเนี่ย
โอเคโอเค
เนี่ย
ไปครับ
ผมหลุดมาแล้ว
หมดแล้วใช่ปะ
มีซ่อมเกาะ ผมออกนี่นะผมมีตังค์เฮ้ยมีตัวนึงอยู่นี่
ไอ้เหี้ย
หมด
ซัดโอ้โห
หมดปะหมดปะ
ทำไมไม่ต้องเป็นกูวะ
หมด
หมดเนาะ3 นาทีนะทันอยู่
อยากได้คำถามว่ะ
ก็บอกแล้วมันมีมา
ทำไมมันต้องเป็นกูวะ
รวยเลยแบบนี้ ครับ เนี่ยต้องมีทีมดีไอ้กระสุนแหละฟาร์มยังไงก็ อย่างนี้เนี่ย
มีตังค์นะ
โอ้โห
ก็คือเล่นน่ะ
100,000อ่ะ มีใครเอาป่ะ
คนอื่นตั้งเยอะไม่ ยิงกูโอ้โหดี
มีใครเอาตังค์ป่ะ 100,000
ก็ต้องมีทีมครับทีมดีๆ
เลย
แล้วก็เล่นเล่นเซตทองไปเลยครับ
แม่งเลี้ยงสองตัวไม่
ทาง100,000
มีของเลยนี่เหี้ยเกมนี้
บอก4 ล้านกูไปละ4.7 ล้านกูไม่อยู่แล้ว
ไปเลย เดี๋ยวกลับเกมนี้นะ เก็บอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ
ออกออก600,000มันไม่คุ้มเลย
ได้เท่าไหร่มาพูด
Debrief later.
มา630,000
เก็บของยังไงเนี่ย
ไม่รู้กระเป๋าเต็มแล้ว
ของตั้งเยอะแยะ
ไม่ทิ้งของฟ้าเก็บของม่วงของม่วงเต็มเป่า
อืม
ผมเพิ่งเก็บวันนี้ผมเก็บตี้ LD ไปตี้หนึ่งตอนนั้น เฮ้ยเฮ้ยมีตัวมามีตัวมา
กำลังไปครับเพื่อนมาร์กหน่อย
ครับ รับทราบ
โอ้ย
รอยชนลม
ไอเพื่อนมันตามหลังมาสองตัวเจ็บหนึ่งตัวเหยียบแถบผมไปมันฉีดยาอยู่ ฉีดยาอยู่หลังปูนตรงผมตายเลยอะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งไม่รู้นะ ฉีดอยู่ขอบ อันติไปได้ไหมอะ เนี่ยข้างหน้าเพื่อนเลยอะระวังนะสองนะ
โดนไอ้โอ้แม่น เต็มอยู่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยมันนอนมันนอน ลงไปข้างล่าง ผมกำลังปีนไปยิงตัว
มันหนีนะ
ผมกำลังปีนไปส่องตรงห้องคอมอ่ะแล้วมันหันหลังมาเจอ
ผมชุบนะครับเพื่อนไม่ได้มา
เคลียร์ครับเคลียร์
ครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อนมีเสียงมาอีกอะ ของผมอะ
โอเคเดี๋ยวผมไป
กี่วิกี่วิ
มีที่ซ่อมเหลือไหมครับเพื่อน ในศพนะ
เหลือ ของผมหมด
โอ้ของเพื่อนทั้งตัวเลยนี่หว่า
ว่ะ
มีเสียงมาเพื่อน
เอ้ยมันเอาปืนผมไปวะ
พอดีเว้น
อ๋อผมยิงมันไม่ล้มตัวหนึ่งผมลืมยัด
ในศพในศพ
M80 ว่ะ
เฮ้ยตรงนี้มีคน
ผมไม่อยู่กับพี่
ตรงพี่ว่ะ
ตรงไหน
ตรงพี่3ตัวเลย
อุ้ย
3ตัว 3ตัวเลย
ครับผมรีก่อน
3ตัวนะ
น็อกกว่าพี่น็อกแม่งมา
แม่ง ค่อยเล่นค่อยเล่น สวย สวยเหลือตัวเดียว
น็อกหลังผม
มีหมดนะ
น็อกน็อกอุ้ยสะดุ้งพี่
อยู่ไหนวะอยู่ไหนนั่น หมดเหลือยัง มีอีกนะมันมา3ตัวเลยขึ้น
ยังพี่อันนี้ผมซ้ำ
ที่ผมเจอ3ตัวเลย
ใช่สามตัวเมื่อกี้เกือบตาย
เมื่อกี้แม่งเอ้ย ดีนะ
เกือบหลบไม่ทัน
มีสโมกอ่ะ ทีวูฟดีอย่างนี้เนี่ยไว้หนี มันหายไปไหนอีกตัวหนึ่งอ่ะ บนอาคารนั้นระวังขึ้น
เออเร็วมากเลย ตรงไหนพี่
สองตัวระวังด้วยตีใหม่
The trap is triggered.
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงหลังผม
Sonic trap deployed.
สวย
ตายพี่ตาย
ข้างบนข้างบนระวังขึ้นเนี้ยขึ้นบล็อกอยู่
This way.
หน้าต่าง
ใช่
เดี๋ยวผมเช็คเองไม่ต้องกลัว สวัสดีทุกคนด้วยครับ เดี๋ยวผมเช็คข้างบน
พี่ล้มผมพร้อมวิ่งไม่ได้วิ่งไปช่วยวิ่งหนีเราเล่น
วิ่งหนี เศร้าเศร้าเฉย นี้เปิดเซฟไปแล้ว ตรงนี้เกลี้ยงว่ะตรงนี้เกลี้ยง
ประโขบแพง
เกลี้ยงเกลี้ยงเกลี้ยง
ผมเก็บไปแค่ของแต่ง ใครก็ได้มาช่วยเก็บทีมเก็บไม่หมดจริง
โอ้นะขอบคุณสำหรับการติดตามครับ
ผู้มีพระคุณใครก็ได้ช่วยเก็บมา
Garrison and seize the air defense facility.
8 1 9เอ้ยไม่ใช่4
Connected to the air defense network.
ไม่น่าดังขนาดนั้นนะ
จริงไม่ได้ท้อง
ได้กวาง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผม
แต่ได้กวาง
สวยครับ
เฮ้ย ได้เวลาออก ขอบคุณครับคุณท่านละกันทีละ
พี่จักรแม่ง คนดูน้อยมากเลยอะไม่เหมือนพี่ตูนนะพี่ตูนคนดูเยอะมากเลย
เฮ้ยตูนเขา
เข้าไปกดให้แล้วนะครับ
อันนี้ เขาไลฟ์ประจำอันนี้ เพิ่งมาไลฟ์คนครับ เพิ่งมาขยันไลฟ์ ตอนเล่น PC ไม่ได้ไลฟ์หรอก เจอแต่เทพเจ้ายิง
สโนวาทีเฮอะไรครับ ไหนดี
ข้างนอก เนี่ยซีเมนต์เนี่ย
เฮ้ยผม
โอเค
เกมลืมแล้วนี่หว่า
ได้ได้
เฮ้ยผมลืมซ่อมหมวกมาว่ะ
เหมือนกันเพื่อนผมเพิ่ง
ช่าง
แต่ทำไม
ซ่อมเลย
ในมือถือทำไมมันไม่มาเกิดตรงนี้วะ ไม่ค่อยเกิดตรงนี้ใกล้กัน ปกติในคอม
เฮ้ยขวาเกิด
มันจะเกิดใกล้กัน
อยู่ซีเมนต์นะ กำลังจะเข้าซีเมนต์
เข้าไปละ
กำลังเข้า
อยู่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ครับผม
โอเค โอเค
เฮ้ย
เอื้อเอื้อเอื้อจะตามคนเดียวเลย
หมดหมดหมด
โอ้
สวยครับ
บอกแล้วโหลดดูอดละโหลดเอาเด้
ไม่ทันได้ยิง
สนใจป่ะโหลดเอาเนี่ย ขนาดระยะนี้ล่วงเลยเนี่ย นิ่งมากเลยนี่ สนใจไหมนี่
นิ่งจริงโหลดเอา
แล้วผมถือสไนด์
นิ่งจัด
ปืนอะไรนี่
ในปูนเซฟใหญ่เหรอ
ผมว่าถ้าลงในวอลแฟร์น่าจะมันอยู่ หาแต่งแบบนั้น
มันคนละแบบ โอ้ยถ้าเกิดวอลแฟร์แต่งอีกแบบหนึ่งแบ่งเต็มเลย อันนี้แต่งประหยัดนะเนี่ย อันนี้งบประหยัดนะนี่ 300,000นี่
ประหยัดยังว่าไอ้นี่เลย
เฮ้ยเข้ามาหลบเข้ามาหลบคนในนี้ได้ในเวลาได้ของแดงแล้วแอบกดเนี่ยกลัว
โอ้
มุดเข้ารูเลย
โอ้เจ้าจอร์ด ไม่มีที่ซ่อมเกาะแล้ว
ไม่มีแล้วเหรอ ผม drop ให้ ในศพ ผม drop ให้ในศพนะครับศพนี้
ครับผม
ถ้าตรงไหน
ข้างหน้าครับ
โอเค
หลุดมาตัว
โอเคหลังนี่ไกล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 มี
แล้วผมเล่นเล่นขวา
อีกตีหนึ่งอีกตีหนึ่งเฮ้ยโดน มันพุ่งไปซ้ายซ้ายมันเข้าซ้ายแล้วนะ corner นะเพื่อน corner ซ้ายอ่ะผมเห็นมัน
ครับผม
เบลอน เนี่ยฝั่งซ้ายนี่เลยฝั่งซ้ายนี่เลย
เมลอนเมลอนเลย
ระวังด้วย
ผมมัน
น็อกน็อกน็อก เฮ้ยมันพุ่งเพื่อนระวัง สวย สวยมากครับ
หมดครับหมดหมด
อีกตีหนึ่งเหลือในอาคาร โอ้อยู่สิ
โอเคครับ ลูกผมหมดถ้าอยู่โซนด้านหน้าครับโซนด้านหน้าบอดมองมันอยู่
อืมนี่ไง
เฮ้ยตรงกลางห้องกลางห้องกลางไอ้เหี้ยเอ้ยจบแล้ว ล็อกด้วยนะมันสกิลมา
อุ้ยชิบหาย อู้ เออตกมาข้างล่างขาหักเลย
หลบก่อนพี่หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนแป๊บ เจ็บ
ชิบหาย
สวย
ล็อกให้หน่อยมั้งผมกระเด็นตกมาข้างล่างเลยอะ
พี่เจ็บว่ะ แป๊บนึง
เล่นด้วยไม่ได้
เฮ้ย
เปิดประตูให้ผมออกคานออกไปได้ปะ
ขอบน้องไม่ได้
อ๋อไม่ต้องละ มันอยู่หน้าแกเลย ใช้ skill
ผมใช้ผมแตะได้ไหมเนี่ย
มันอยู่หลังผมเหรอไม่
โอ้ไม่ทันว่ะ
C1 CL 19นะ
แป๊บนะผมพันยาก่อน
สองตัวว่ะ
แต่งเต็มครับแต่งเต็มปืนแต่งเต็มมากเลย
ได้ป่าวะ
ผมได้ยินเสียงตัวเดียวนะเป็นตัวลูน่า
ผมก็ว่าผมเห็นมันโดดอยู่ตัวเดียวมันไม่มีตัวอื่นจ่าย skill มาเลย
ไม่ดู
พี่เปิดประตูผมจะวางแถบ
ในสุด ในสุดตัวเดียวครับ ในสุดใน
ค่อยเล่นไปหนึ่ง ระวังมันมุด แป๊บนึงขอเช็คด้านหลังครับ
แป๊บรอระเบิดผมได้สองลูกก่อน
แป๊บนึงขอเช็คด้านหลังครับ
ได้พี่
กลัวระเบียง
เพื่อนแกคว้าปืนผมมาเล่นก่อนก็ได้นะถ้าแกมีปืนใกล้ไหมอะ
ผมมีอยู่นี่สกา
โอเคโอเค
น่าอยู่ในห้องอ่ะ
เอ้ยเมื่อกี้เหมือนคนกด skill น็อกไปวะ ตัวเดียวใช่ไหมพี่เสียงเดียว
สอง ไม่แน่ใจ
ตัวเดียวครับมันอยู่ห้องใหญ่อะ
แป๊บนึงขอรอลูกพี่ด้วยแป๊บนึงขอดูปืนเพื่อนก่อนแป๊บนึง ปืนเพื่อนกระสุนอะไรนะ
MG ครับ ลูกสี่ครับ แล้วก็ MP5 ลูกสี่เหมือนกัน มันใช้สแกน
ผมแถบไปสองอันนะ ผมจะเข้าไปยัดระเบิดอะพี่
มันอยู่ข้างในเลย
โดนหนึ่ง
ก่อแตกสวย
สองตาย
ไป
สวย
มีตัวเดียวครับมีตัวเดียว
ยึดฐาน ยิงรถถังก็บวกแล้ว คนใช่ปะ
เฮ้ยพี่จักรชนคนว่ะ
ให้มัน เดี๋ยวครบอยู่ข้างบน
ตาย
ตกใจหมดเลย สองตัวอย่าเพิ่งล้มเด้อ สามตัว เฮ้ยไม่ต้องรีบ
ได้พี่
สามตัวครับ ผมต้องปิดทีละตัวแป๊บนึงยื้อไว้ถอยเชิงดึงเชิงถอยระยะห่างไว้ก่อน
ล้มหนึ่งพี่ โอ้เจ็บหนักแล้ว เจ็บหนักแล้วพี่
ผมต้อง
มันซ้ำผม เหมือนมันจะชุบเพื่อนนะ
ไอ้ตีนี้กระสุนแรงนะ
พี่ไปเล่นไอ้นั่นก็ได้นะมุมตรงมุม เรียกอะไรมุมโซ่ ปั๊มเพื่อนอยู่ สวยน็อกอีกหนึ่ง เจ็บเจ็บหนักด้วยมีตัวหัก
โอ้ยเชี่ยเจ็บ
อือหือ ชุบเพื่อนอีกอะ
เล่นข้างในยากอะดิ ผมเก่ง ไกลไงปืนนี้
โอ้ มาซ้ายตัวหนึ่งพี่
Stay clear of the blast.
ไปครับพี่พี่ลูกหมดแล้ว
ขอเปลี่ยนตำแหน่ง
Overload activated.
บนหัวพี่ สวยครับ ตัวท้ายพี่ พี่ดึงบีกเช็คก็ได้นะถ้ามันอยู่ก็อยู่อะ ถ้ามันไม่อยู่พี่ก็ผมก็ฝากแค่ปืนนะพี่
ได้ครับได้ครับ
ขึ้นไหมพี่จักร
ไม่ขึ้นครับผม
น่าจะหนีพี่ตัวท้าย
ปืน
นี่ตัวหนึ่งแล้วก็บนกล่องตัวหนึ่ง
ตัวนั้นน่าจะเอาของคุณไปแล้วนะ ตรงละ
น่าจะไอตัวข้างบนนะพี่ถ้างั้นนะ เพราะว่าผมเห็นมันหิ้วสองปืน
4 นาที โอ้ย ปืนคุณหายอ่ะ
ใช่เหรอไม่เป็นไรพี่ ถ้างั้นนะ
แต่ อ๋อเนี่ยจะโอเค M7 ยัดใส่ไหนได้นี่14ผมต้องสละ ปืนผม
ดึงขึ้นมือได้ป่ะพี่
ได้ผมตึงแค่ละแต่ผม สละกระบอกหนึ่งไง M14 แต่งเต็มได้ไงประเด็น แต่งเต็มด้วยอ่ะก็เสือตัว ดูเวลาได้ให้ผมได้ไหมนี่ โอ้ย
เออผมออกมาจากของแล้วพี่
เฮ้ย โอ้ไม่ทันนะเพื่อน จบแล้ว ไม่ทันว่ะ <laughs> ไม่กะเลย เอ้ยเสียดายว่ะ เป็นไงบ้างครับกับกาเฮดของผมนะครับผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยนะครับผม